Look ha กลับมาอัปเดตกับแอปพลิเคชันหาตัง lansuma นะคะ อันนี้เป็นแอปแบบสอบถาม แต่ลูกค้าก็เพิ่งทำได้ไม่นานนะ อันนี้มาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ การสอน เอาไว้ข้างล่างแล้วก็ โค้ดแนะนำนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกเปิดเผยข้อมูลพวกบัตรประชาชน สมุดเลขที่บัญชีที่อยู่อย่างเงี้ย ก็แอปนี้ผ่านได้เลยนะ อันนี้ก็คือมันมาแจ้งเตือนนะคะ เมื่อมีแบบสอบถามเข้ามา เขาจะมีการให้อัปเดต เขาเรียกว่าโทษทีค่ะ ให้แอดไลน์ของ lansuma นะคะ ตอนนี้ก็คือตอนแรกๆลูกค้าก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ เกี่ยวกับแอปนี้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ถ้าแบบสอบถามเข้ามาเนี่ย มันก็จะขึ้นมานะคะ บอกว่า ตอนนี้แบบสอบถามเข้ามาแล้วนะ แล้วก็เรากลับไปที่หน้าแอปตัวนี้นะคะ lansuma ให้กดตอนแรกมันยังไม่ขึ้นนะ หน้ากิจกรรมนะคะ มันยังไม่ขึ้นนะ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้ลูกศรที่ชี้ลงนะคะ แล้วก็โหลดลงไปเรื่อยๆโหลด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  สักพักนะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมานะคะ ตอนแรกลูกค้าเปิดมาก็ยังไม่เจอนะ พอมาเจอเนี่ย มาดูตรงไลน์ก็ได้นะคะ หรือเข้ามาดูที่หน้ากิจกรรมก็ได้นะคะ ตอนแรกลูกค้ามาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะ มันจะต้องมาเข้ามาเช็คที่ไลน์นะ แจ้งเตือนมานะคะว่ามี แบบสอบถามเข้ามา แล้วก็มันจะ เราสามารถสอบถามกับแอดมินได้นะคะ แล้วก็มีการชวนเพื่อนได้นะของเจ้าแอปตัวนี้ ตอนแรกมันหน้ากิจกรรมยังไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเราอยากจะดูเนี่ยว่าเราได้ดาวเท่าไหร่เนี่ย มันจะมีรูปกระดิ่งนะเกี่ยวกับการแจ้งเตือนนะคะ อันนี้ก็ยังทำได้ไม่เยอะนะ ก็ยังงงกับเจ้าตัวแอปตัวนี้อยู่เหมือนกันนะ การแลกรางวัลนะคะ แล้วก็เนี่ยการแจ้งเตือนก็มันก็จะแจ้งเกี่ยวกับว่า ดาวเราได้เท่าไหร่นะคะ มาดูตรงช่วงนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมนะคะ ทีนี้เข้าไปดูที่ไลน์แล้วก็ กดเข้ามามันบอกว่ามีแบบสอบถามนะ เขาบอกว่าให้โหลดตรง แบบสอบถามนี่ไง เขาบอกว่าแบบสอบถามมาแล้วก็กดโหลดได้นะคะ คือเราทำแบบสอบถามแรกไปแล้ว กลับมาที่หน้าแอปตัวเดิมเลยนะ หน้าแอปตัวเดิมนะคะ อันนี้เราสามารถทำแบบสอบถาม แต่ว่าเราจะไม่แนะนำการทำนะคะ ไม่แนะนำคำตอบเนาะว่าจะตอบแนวไหน แล้วก็จะมีประวัติส่วนตัวประวัติการทำตรงนี้ได้นะ มาดูได้นะคะ ประวัติการทำก็ look ha เริ่มทำตั้งแต่ประมาณวันที่ 27 เนาะวันถึงวันนี้วันที่ 26 ละ 26 กุมภาละ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ตรงเนี้ย หน้าหลักตรงเนี้ยจริงๆมันจะมีไดอารี่ให้บันทึกด้วยนะ แต่ของ look ha ยังไม่มีนะ เดี๋ยวไว้ look ha ลองถามแอดมินนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยสามารถถามแอดมินได้นะ แอดมินจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ตามเวลานะสามารถสอบถามได้นะคะ อันนี้ของ look ha ก็ไม่มีไดอารี่ จะมีผู้ชนะช่วงที่ 1 เดือนกุมภาจะมีอยู่ 5 ท่านนะคะ ท่านแรกก็จะมีตามนี้เลยนะ แล้วก็ มันจะกาดเป็น 2 ช่วงนะคะ ตั้งแต่ 1 ถึง 15 ของทุกเดือน จะแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็จะเป็น 16 จนถึงปัจจุบันนะคะ จะมีการ แจ้งให้ทราบในวันถัดไปนะคะ คุณจะต้องสะสมแต้ม ให้ได้ 1,000 สิทธิ์เยอะที่สุดนะคะ เพื่ออยู่ใน 1,000 สิทธิ์จะมีโอกาสรับรางวัลนะคะ ก็จะมีคำถามมาให้ทำกันนะ ถ้ามีคำถามมาเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนมาในไลน์ด้วย แล้วก็เราก็กดไปโหลดได้ภายใน ตามที่เขากำหนดนะ อย่างเช่น อันนี้2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง หรือ 30 นาทีอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีลูกค้าทำงานอยู่ก็อาจจะไม่ทันนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบว่ากลุ่มที่ 2 มาแล้วนะคะ กลับเข้าไปดูที่ ตัวแอปมันได้นะ กลับไปดูเข้าที่ตัวแอปของ lansuma ได้นะคะ ตอนแรกมันยังไม่มีขึ้นหน้านี้นะ หน้ากิจกรรม เข้ามากดโหลดตรงตัวลูกศร ด้านนี้ได้นะคะ มุมขวาบนนะ แล้วกดโหลดไป เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้ดูนะคะ มันจะมีการชวนเพื่อนได้ด้วยนะคะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ในเจ้าตัวไลน์นะ เดี๋ยวนะ จะเลื่อน รายละเอียดเข้ามาอ่านกันได้นะคะ ตรงนี้การชวนเพื่อน การแนะนำเพื่อน การทำไดอารี่นะคะ เจ้าตัวไดอารี่เนี่ย อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าทำยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ลูกค้าเพิ่งทำแล้วก็เดี๋ยวก็จะค่อยๆแกะนะ การชวนเพื่อนก็จะมีได้ดาวด้วย ก็มาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะ มาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะ อันนี้มา อัปเดต ถ้ามีคำถามเข้ามามาเช็คที่ไลน์ได้นะคะ ตอนนี้ทีนี้ลูกค้าก็เพิ่ง เข้าไปอัปโหลดมาดูนะ เดี๋ยวไว้จะกลับเข้าไปทำแบบสอบถามนะคะ เรื่องแบบสอบถามเนี่ย คำตอบลูกค้าจะไม่แนะนำนะ เดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะเป็นการแนะนำคำตอบแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ใช่แบบสอบถามที่แท้จริงนะคะ หน้าหลักก็จะมีพวกนี้เห็นไหมของลูกค้ายังไม่มีไดอารี่เดี๋ยวไว้ลูกค้าจะ ลองเข้าไปถาม กับแอดมินที่ไลน์ได้นะคะ ใครสงสัยอะไรสามารถสอบถาม ที่ไลน์ได้นะคะกับแอดมินนะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ การสอนไว้ข้างล่างนะ กับ รหัสนะคะจะไม่ได้แล้วรหัสไหนรหัส เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์รหัสเอาไว้นะ โอเค เดี๋ยวไว้ look ha ขอตัวลาแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ look ha ด้วยนะ